ผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยเหมาะกับคนที่เธอจะลดน้ำหนักเธอจะแบบว่าลดหุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มากินในมื้ออาหารได้แต่อย่าไปกินแบบแทนมื้ออาหารไม่ใช่นะคะแต่ว่าควรที่จะกินในปริมาณที่แบบจำกัดไม่เกินหนึ่งกำปั้นมือนะแล้วกินเข้าไปในมื้ออาหารที่มีความหลากหลายเราก็จะได้วิตามินเกลือแร่จากผลไม้โอเคไหม วันนี้เราคุยกันในเรื่องของผลไม้เจ็ดชนิดที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักจ้าวันนี้ เรามารู้ก่อนนะว่าเวลาที่เลือกกินผลไม้ตัวไหนเราก็ต้องรู้ว่าผลไม้นั้นๆเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะไหมก่อนอย่างแรกนะคะคือถ้าเกิดว่าเรากินผลไม้ที่มันมีน้ำตาลสูงมันก็จะไปกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนอินซูลินมันปล่อยออกมาเยอะมันก็ทำให้เราดื้ออินซูลินได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะเลือกกินผลไม้เนี่ย key สำคัญของผลไม้ก็คือหนึ่งมันต้องไม่ไปกระตุ้นอินซูลินฮอร์โมนแรงและมากจนเกินไปแต่ว่ามันกระตุ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่มันมีน้ำตาลแล้วพวกเราก็อย่าลืมว่าในผลไม้เนี่ยมันจะมีน้ำตาลอยู่หลักๆเลยนะก็คือน้ำตาลกลูโคสและฟรุกโตสนะฟรุกโตสเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลที่แบบมีอยู่ในผลไม้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำตาลอื่นไม่มีฟรุกโตสก็ไม่ใช่นะมันมีในผลไม้เยอะนะเป็นแหล่งของน้ำตาลฟรุกโตสนะคะทีนี้เวลาที่เรากินเราก็ให้รู้ไว้เลยว่าความหวานของผลไม้เนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วมันมาจากน้ำตาลฟรุกโตสซึ่งฟรุกโตสเนี่ยมันจะหวานมากกว่ากลูโคสหลายเท่าตัวทีนี้เวลาที่เราวัดน้ำตาลในผลไม้ก็ต้องวัดแบบรวมๆเนาะรสชาติหวานเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกได้ว่าถ้าหวานแปลว่ามีน้ำตาลแน่ๆเพราะว่าฟรุกโตสเนี่ยหวานกว่ากลูโคสแต่การที่ผลไม้ไม่หวานก็ไม่ได้แปลว่าน้ำตาลน้อยบางชนิดอาจจะมีน้ำตาลสูงทั้งๆที่มันไม่ค่อยหวานก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบการ เลือกผลไม้เบื้องต้นที่เรากินเนี่ยอะไรที่มันไม่หวานมันก็น่าจะปลอดภัยมากกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยกับน้ำตาลเสมอไปผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยตัวแรกแอปเปิลฟูจิในหนึ่งขีดนะคะมีน้ำตาลน้อยกว่า เจ็ดจุดหก กรัมสองก็คือสาลี่จ้าเวลาที่เรากินในหนึ่งมื้อก็หนึ่งกำปั้นเนาะมีอะไรอีกฝรั่งฝรั่งก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะคะต่อมามะเฟืองอะไรอีกสตรอเบอรี่เอ่อในกลุ่มของเบอร์รี่เนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีแตงโม อันนี้กำลังพูดถึงผลไม้หนึ่งขีดนะคือหนึ่งร้อยกรัมนะถ้าเวลาที่พวกเราไปดูตารางของค่า glycemic index เนี่ยเราจะเห็นว่าแตงโมเนี่ย glycemic index เจ็ดสิบหกสูงสีแด แต่ประเด็นก็คือว่าเวลาที่เรากินแค่หนึ่งร้อยกรัมขีดเดียวเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นน้ำถูกป่ะแตงโมมันอุ้มน้ำเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้แบบเป็นเบาหวานไม่ใช่ว่าห้ามกินไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับปริมาณในการกินด้วยอ่ะคือถ้าเรากินแค่ชิ้นสองชิ้นอ่ะไม่เป็นไรกินได้แต่ไม่ได้แบบกินเป็นจานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากินผลไม้นะคะนอกจากความหวานแล้วก็ยังขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยเพราะฉะนั้นในหนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยแตงโมก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยในกลุ่มน้ำตาลน้อยจะมีทุเรียนอยู่สายพันธุ์หนึ่งชะนีนะจ๊ะ ทุเรียนชะนีเนี่ยเป็นทุเรียนที่ในหนึ่งขีดมีน้ำตาลน้อยกว่า เจ็ดจุดหก กรัมนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยเธอก็อย่าแบบไปกินเยอะนะอันนี้ก็คือผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยเหมาะกับคนที่เธอจะลดน้ำหนักเธอจะแบบว่าลดหุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มากินในมื้ออาหารได้แต่อย่าไปกินแบบแทนมื้ออาหารไม่ใช่นะคะแต่ว่าควรที่จะกินในปริมาณที่แบบจำกัดไม่เกินหนึ่งกำปั้นมือนะแล้วกินเข้าไปในมื้ออาหารที่มีความหลากหลายเราก็จะได้วิตามินเกลือแร่จากผลไม้โอเคไหมแล้วก็เลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยอย่างวันนี้ที่เราคุยกันไปแล้วโอเคไหมจ๊ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูผลไม้ที่มันแบบมีน้ำตาลมากขึ้นอีกหน่อยได้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ที่แบบมีน้ำตาลแบบปานกลางแล้วกันนะในกลุ่มน้ำตาลปานกลางเนี่ยในหนึ่งขีดจะมีน้ำตาลอยู่ เจ็ดจุดหก ถึง สิบหกจุดแปด กรัมนะคะก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวในปริมาณที่เท่ากันในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างชมพู่พันทับทิมจันทร์นะคะแต่ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะเวลาที่เรากินเรากินในปริมาณที่แบบมันไม่ได้เยอะอะเนาะสองทุเรียนหมอนทองจ้า แล้วอะไรอีกกล้วยไข่สับปะรดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยจ้ะแล้วมีอะไรอีกแก้วมังกรอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยจ้ะเพราะฉะนั้นในการกินแก้วมังกรถึงแม้ว่ามันจะไม่หวานนะแต่ขนาดปริมาณในการกินก็จะกินในปริมาณเยอะไม่ได้มะม่วงอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะจ๊ะถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลปานกลางนะคะก็คือ เจ็ดจุดหก ถึง สิบหกจุดแปด กรัมต่อขีดอะไรอีกมะละกอแขกดำลองกองค่ะและอีกอันก็คือละมุดค่ะผลไม้ที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เป็นเบาหวานคนที่อ้วนหรือจะลดความอ้วนอยู่นะคะนี่ก็คือกลุ่มผลไม้ที่มีน้ำตาลมากที่จะพูดถึงต่อไปนี้หนึ่งคือน้อยหน่าสองคือสละเงาะลำไยขนุนองุ่นมีอะไรอีกลิ้นจี่จักรพรรดิมังคุดแล้วก็กล้วยหอมนะกล้วยน้ำว้าเห็นไหมว่ามันขึ้นอยู่กับพันธุ์ของผลไม้ด้วยแต่ประเด็นคืออย่างนี้พวกเราไอ้น้ำตาลสูงเวลากินผลไม้ให้กินเป็นลูกๆนะอย่าเอาไปปั่นอย่าเอาไปแยกกากนะน้ำตาลมันจะออกมาเยอะมากการกระตุ้นอินซูลินเนี่ยมันกระตุ้นแรงแล้วก็การดื้ออินซูลินมันก็จะหายช้าการลดความอ้วนมันก็จะยากน้ำตาลในเลือดก็จะคุมยากโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะบ๊ายบายค่ะ